อาบน้ำตัดขนร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรมอขอนแก่นนะครับ เราอาบน้ำให้กับน้องหมาน้องแมวด้วยแชมพูสูตรสมุนไพรนะครับ สูตรของทางร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนเอง ช่วยในการปรับสภาพผิวหนังและขน ช่วยลดเห็บหมัด แล้วก็ช่วยลดผื่นแดงผื่นคันได้ด้วยนะครับ ถ้าสนใจผลิตภัณฑ์แชมพูของเราติดต่อเข้ามาได้ที่ ศูนย์ แปด หก หก สี่ ศูนย์ สี่ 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 สาม นะครับ เราจะใช้แชมพูหนึ่งส่วนผสมน้ำสิบส่วนนะครับ เพื่อที่จะลดความเข้มข้นของตัวแชมพูก่อนนะครับ แล้วก็ใช้ในการหมักไว้บนตัวสุนัขและแมวนะครับ แล้วก็ระหว่างที่หมักเราก็จะนวดตัวน้องไปด้วยนะครับ ทิ้งไว้ประมาณ สิบ นาทีแล้วก็ล้างออกนะครับ เพื่อให้แชมพูนั้นซึมเข้าสู่ผิวหนังและขนได้ดีขึ้นได้ทั่วถึงนะครับ ช่วยในการปรับสภาพผิวหนังและขน ช่วยลดผื่นแดงผื่นคัน แล้วก็ลดเห็บหมัดได้ด้วยครับ อาบน้ำตัดขนร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรมอขอนแก่นนะครับ เรามีบริการรับส่งด้วย ถ้าสนใจใช้บริการติดต่อเข้ามาได้ที่ ศูนย์ แปด หก หก สี่ ศูนย์ สี่ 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 สาม รายได้ส่วนหนึ่งเราใช้ในงานจิตอาสา ตัดขนให้กับสุนัขจร สุนัขพิการ ตามมูลนิธิต่างๆด้วยนะครับ อนุโมทนาบุญร่วมกัน สำหรับลูกค้าที่มาใช้บริการร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนนะครับ สนใจใช้บริการหรือสนใจผลิตภัณฑ์แชมพูเราติดต่อเข้ามาได้ครับ ขอบคุณครับ